สวัสดีครับ สาระน่ารู้ในวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องสิทธิของพลเมืองดิจิทัลนะครับ สิทธิของพลเมืองดิจิทัลก็คือสิทธิและความรับผิดชอบที่ผู้คนมีในการที่จะเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลในโลกดิจิทัลนะครับ ก็มีลักษณะเป็นคำแนะนำแล้วก็หลักปฏิบัติที่ช่วยสร้างสังคมออนไลน์ที่ดี แล้วก็รับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่น สิทธิเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ความเป็นส่วนตัว แล้วก็การปฏิบัติตนให้มีความสุจริตในโลกออนไลน์นะครับ เอ่อ เรามาดูตัวอย่างของสิทธิพลเมืองดิจิทัลที่สำคัญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะยกตัวอย่างมาเพื่อบอกเล่านะครับ ก็ข้อแรกนะครับ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ สองครับ สิทธิความเป็นส่วนตัว สาม สิทธิในการสร้างความรับผิดชอบ สี่ สิทธิในการเข้าถึงแล้วก็การใช้เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ ห้า สิทธิในการเรียนรู้และการพัฒนา หก สิทธิในการป้องกันความเดือดร้อนและก็การกลั่นแกล้งนะครับ ใน หก สิทธิของพลเมืองดิจิทัลนะครับ ก็จะมาขยายความในแต่ละประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับในสิทธิพลเมืองดิจิทัลนะที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับในการสร้างสังคมออนไลน์ที่มีความเป็นระเบียบแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ แต่ก็ต้องมีการปฏิบัติอย่างรับผิดชอบแล้วก็สุจริตนะครับ เพื่อไม่ละเมิดสิทธิและก็ความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น การสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในโลกออนไลน์มันก็สร้างช่องทางให้ผู้คนสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์และก็เรื่องราวต่างๆได้โดยตรงนะครับ ทั้งนี้แล้วก็เสรีภาพนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆ เช่นโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ แสดงความคิดเห็นในบทความหรือโพสต์ต่างๆ แล้วก็ร่วมรายการสนทนาในพื้นที่ต่างๆในโลกออนไลน์นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ สิทธิความเป็นส่วนตัวนะครับ สิทธิความเป็นส่วนตัวและความเชื่อมั่นว่าข้อมูลส่วนตัวจะไม่ถูกเผยแพร่ หรือนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลนะครับ ผู้ใช้สิทธิเนี่ยก็จะมีสิทธิที่จะควบคุมข้อมูลส่วนตัวของตนเองนะครับ สิทธิความเป็นส่วนตัวนั้นก็เป็นสิทธิที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่น แล้วก็ความคาดหวังว่าข้อมูลส่วนตัวของเราจะถูกปกปิดแล้วก็ควบคุมอย่างเหมาะสมนะครับ สิทธินี้ก็มีความสำคัญก็คือเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมข้อมูลส่วนตัวของตนได้อย่างมีความเชื่อมั่น แล้วก็ป้องกันไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับสิทธิในการสร้างความรับผิดชอบนะครับ ก็คือเป็นสิทธิในการสร้างความรับผิดชอบในการกระทำของตนในโลกออนไลน์ ไม่เพียงแต่ต่อตนเองแต่ยังต่อผู้อื่นด้วย การสร้างความรับผิดชอบในการกระทำของตนในโลกออนไลน์ก็เป็นสิทธิที่สำคัญที่ผู้ใช้งานควรเข้าใจและก็ปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นการยอมรับความรับผิดชอบในกิจกรรมที่คุณทำในสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์ แล้วก็ผู้ใช้งานจะต้องตระหนักถึงผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผลที่ดีหรือผลที่ไม่พึงประสงค์ครับ การสร้างความรับผิดชอบในการกระทำออนไลน์ก็หมายความว่าคุณอะต้องรับผิดชอบนะครับในสิ่งต่างๆที่คุณเผยแพร่แชร์หรือทำในเว็บไซต์แอปพลิเคชันหรือสื่อออนไลน์อื่นๆที่คุณมีส่วนร่วม เช่น คุณน่ะโพสต์ข้อความหรือรูปภาพลงบนโซเชียลมีเดียคุณก็ต้องเข้าใจว่าเนื้อหาเหล่านั้นน่ะอาจจะมีผลกระทบต่อคุณเองแล้วก็ผู้อื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวความสุภาพความเป็นมารยาทหรือความเกียจคร้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วประเด็นต่อมานะครับเรื่องสิทธิการเข้าถึงและการใช้เทคโนโลยีนะครับสิทธิในการเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีแล้วก็สื่อดิจิทัลโดยไม่ต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ยุติธรรมนะครับ สิทธิในการเข้าถึงและการใช้เทคโนโลยีก็เป็นหลักที่สำคัญที่ผู้ใช้งานควรรับรู้ นะครับและรับประทานมันก็หมายความถึงสิทธิเสรีภาพของบุคคลในการเข้าถึงแล้วก็ใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลต่างๆนะครับโดยไม่ต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ยุติธรรมในโลกดิจิทัลที่มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลก็เป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารการเข้าถึงแล้วก็การใช้เทคโนโลยีสื่อดิจิทัลนั้นก็จะเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้สร้างความรู้สื่อสารแล้วก็เข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับที่สำคัญ โดยที่ไม่ได้รับข้อจำกัดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ยุติธรรมจากผู้อื่นหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ สิทธิต่อมาก็คือในข้อห้าก็คือสิทธิในการเรียนรู้และก็พัฒนานะครับ สิทธิเนี้ยก็เป็นสิทธิในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีแล้วก็การเข้าใจวิธีการใช้เทคโนโลยีในทางที่เป็นประโยชน์และก็รับผิดชอบนะสิทธิในการเรียนรู้และพัฒนานั้นอ่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลนะครับมันก็หมายความว่าผู้คนอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาทักษะ ใหม่ที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็เข้าใจวิธีการใช้เทคโนโลยีในทางที่เป็นประโยชน์และรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะครับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มความรู้และก็ความเข้าใจในการใช้ชีวิตโลกดิจิทัลได้มากขึ้นนะครับ สิทธิในข้อที่หกก็คือ สิทธิในการป้องกันความเดือดร้อนและการกลั่นแกล้ง สิทธิในการป้องกันตนเองจากการรับรู้และก็รับมือ กับความกลั่นแกล้งครับการ พยายามเดือดร้อนหรือการคุกคามในโลกออนไลน์ สิทธิในการป้องกันความเดือดร้อนและการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้คนอ่ะควรมีเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ ความเจริญรุ่งเรืองในสภาวะที่เป็นสบายเช่นเดียวกับโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะหากไม่สามารถปกป้องตนเองจาก การที่ว่าถูกกลั่นแกล้ง ในโลกออนไลน์พวกนี้ผู้คนก็อาจจะพบกับความเสี่ยงที่เป็นอันตรายในการเผชิญกับความละเมิดสิทธิส่วนตัวต่างๆนะครับก็อาจจะมีผลกระทบทั้งทางจิตใจและก็สังคมนะครับ สิทธิในการป้องกันความเดือดร้อนและก็การกลั่นแกล้งนั้นอ่ะมันก็หมายถึงความสามารถในการระบุสถานการณ์ที่เป็นอันตรายหรือไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็รับมือกับมันอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นถ้าเราได้รับคำหยาบ คายหรือการข่มขู่จากบุคคลในโลกออนไลน์ นะครับ ก็วิเคราะห์หาสาเหตุแล้วก็เลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมเช่นบอกความเห็นอย่างสุภาพหรือใช้ระบบรายงานคำหยาบคายของแพลตฟอร์ม การป้องกันความเดือดร้อนและการกลั่นแกล้งก็ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างอุดมคติแล้วก็การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะครับ บางครั้งเมื่อผู้คนประสบกับ ความกลั่นแกล้งแล้วก็เดือดร้อนในโลกออนไลน์การตอบสนองอย่างอารมณ์ นะครับ สูงก็จะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นเรื่องมากขึ้นนะครับ การรู้จักการจัดการอารมณ์แล้วก็การมีทัศนคติที่สุจริตก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะป้องกันความเดือดร้อนแล้วก็การกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาระน่ารู้ในเรื่องสิทธิของพลเมืองดิจิทัลนะครับ สวัสดีครับ